สวัสดีค่ะ มาเบิ่งดูค่ะ ผู้ใดมาหา สวัสดีค่ะ ผู้ใดนี่ผู้ใดแขกมาหาจากทางใดคะเนี่ย
โต้งขาล็อคจะมาฝากเนื้อฝากตัวกับนายห้างยังต๊อกครับ
โต้งขาล็อค โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ
ทีมงานพักกันกินข้าวนะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นเมื่อกี้นี่ลิ้นเห็นแวบๆอยู่ผู้ใดจ้อยๆไปไหวอันองค์ปู่องค์ย่าไอ้นางเบิ่งอันเสี่ยปู่เพิ่นฉีดอันนั้นอยู่มาจากไหนเนี่ย
มา
ต้องต้องต้อง เว้นระยะห่างไงนะเราเออมามามาจากไหนเนี่ย
ครับ มาจากเมืองอุบลครับ
มาจากเมืองอุบล มาหาจอนนี่ติ
ไอ้จอนนี่เพิ่นว่า เขามาเล่นนำอ้ายแหน่
อ๋อ
เขามาหาอ้ายแหน่เพิ่นว่าครับ
เอาก็เลยมาหาเราเจอเราได้ยัง
เจอแล้วครับ
อ๋อเจอไอ้จอนนี่แล้วเนาะอ๋อเราไปยังไงล่ะแต่เศร้าอีกเด้มาแต่เศร้าเลยล่ะเราทันตื่น ปกติเราตื่นสายนะไอ้จอนนี่บอกเฮ้ยเฮ้ยจังไหน
ตกมาแต่เมื่อวานนี้
เอาจะมาแต่เมื่อวานนี่เหรอมาอยู่เนี่ยเตี๋ยฟาร์มสเตย์เหรอ
เอามาเป็นขึ้นหมดครับ
เอานอนนี่เตี๋ยล่ะ
แม่น
เอานอนกับไผ
นอนกับไอ้โอเล่กับ
อ๋อ
แดง
อ๋ออ๋อแดงก็ยังอยู่อยู่เหรอ
ครับ
อ๋อ หรือไม่ได้ข้ามไปเด้อค่ะเด้อฝนมันตกสองมื้อสามมื้อติดต่อกันก็เลยเลยไม่ได้เข้าไปแล้ววันนี้สิมาเฮ็ดงานนำเราติ
เลาก็ว่า
ร้องแสดงว่าแดงร้องบ้านเนี่ย
อยากได้โอกาสบ่เลาว่า
อ๋ออันนี้ก็คือเขามาสวัสดีพี่ แม่นบ่
ครับ
อืมเพราะว่าตอนแรกลิมาสิเข้าไปหาโต้งอยู่เมื่อน่ะทักไว้อยู่เด้แล้วมันมีธุระด่วนนำก็เลยบ่ได้เข้าไป แล้วก็บ่อยากกันรื้อฟื้นเรื่องเก่าย่านไอ้จอนนี่แล้วมีปัญหาย่านถึง เอฟ ซี ว่าตอนนั้นน่ะ
ครับ
ก็เลยคิดใหม่
ตัว
ก็เลยบ่ได้เข้าไป
ตัวตลอด
ย่านอีหยังเจ้าเป็นหยังยังตอกกินข้าวอยู่กับเบิ่งโทรศัพท์ จานสามล่างอยู่บ่เดี๋ยวนี้ผิดปกติแล้วเด้ตะกี้ได้ย่องอยู่ยังตอกกัน
ผมให้พี่พูดล้างเลยไม่เอา
อ๋อวันนี้มุดกระสินล้างจาน กินแล้ววันนี้ข้าวอ่ะ
ยังครับ
อืมเอามากินน้ำเพิ่นแม่
เอ้าลุงมีข้าวเลย
อันปลาเดี๋ยวเราลิ้นไทยเบิ้งนะคะเด้อปลานี่เชียนจังไปใส่อันมาเมื่อนั้นทีมงานเด้อค่ะเด้อ
ครับพี่
อืมน่าอร่อย
แซ่บครับพี่แซ่บ
บรรยากาศวันนี้นะคะฝนหลังจากที่ฝนตกหลายวันแล้วนะคะเลยกระแดดออกปลอดโปร่งมากค่ะเดี๋ยวลิ้นให้เบิ้งเด้อ เด้อแล้วก็ยังต้องเจ้าเก็บอันนี้เลยเด้อเจ้าจะตากไว้อันโดนหลายไว้ถ้าไส้มันแห้งแล้วละ อ๋อมามาส่ออีกก่อน
ครับผม
เมื่อนั้นคือว่านั่นเมื่อนั้นคุยกับม่อนอยู่คือว่าเจ้าไปขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เป็นไงคือเสาขาย
เอ่อ ออกจากไอ้จอนนี่ไปที่แรกนั่น
จ้า
ตรงไปขายลอตเตอรี่เรื่อย
จ้า
ขายลอตเตอรี่ได้ประมาณครึ่งเดือนเดือนหนึ่ง
อือฮึ
ก็ เลิกขายครับ
เอาไปยังจะเลิกขาย เอฟ ซี เขาจำได้อยู่บ่ช่วงไปขายนั่น
ผู้จำได้ก็ได้ครับ
ผู้จำได้ก็ได้
ผู้บ่รู้จักก็มี
อ๋อ แต่ว่าเวลาเขาจำได้แล้วเขาว่าจังไดล่ะ เขาด่าบ่
เอ้า โต้งขาล็อคบ่ <laughs> คือจะมาขายลอตเตอรี่วะ
<laughs>
โอ้ยผมอยาก ตามหาฝัน ก็เลยว่า
ฝันเจ้าคืออหย่างฝันเจ้าอ่ะ
ฝันโต้งคือ อยากเฮ็ดเพลงเลย
อ๋อ
เพลงเพลงนั้นมีอยู่
อืม อ๋อมีอยู่แล้วแม่นบ่เพลงนั่น
มีอยู่แล้วเขียนมาแล้วครับ
อืม
สามสี่เพลง
แต่ว่าเซียนบอกให้มานำเสนอในห่างยังตอกกับบ่ได้ดอกเพราะว่าไอ้จอนนี่ดึงตัวไว้แล้วนะ <laughs> ก็คือบ่ได้เด้ อ๋อวันนี้ก็เลยมาอีกรอบเนาะ
ครับผม
เลยสิมาอีกรอบ เพลงแรกนี่ที่ที่นำเสนอนี่มีแล้วเนาะในหัวเนาะ
มีเหรอครับ
อืมคุยกับไอ้จอนนี่แล้วติ
ยังครับเลย
เออ
บ่ได้คุย
แต่แต่ไปคุยกับเราก่อนนะคะเนาะลิ้นยังบ่ทันได้ถามสอลึกลงรายละเอียดดอกเดี๋ยวสิว่าโอ๊ยจะลิ้นคือสอหลายอย่างแท้ เอาว่าช่วงที่ไปขายลอตเตอรี่นั่นไปอยู่ไปอยู่กับไผไปอยู่ในอุบลไปอยู่กับไผ
ไปอยู่กับเอื้อยครับบัดคำไหลขัวแค้น
อืมไปอยู่บ้านคำไหลหัวแค้น
ครับ
ขายแค่ครึ่งเดือนเดียวเองเหรอครึ่งเดือนเองเหรอ
ขายอยู่นำเพิ่นประมาณเดือนหนึ่งครับ
เจ้าออกจากนี่ได้จากเดือนแล้ว
ออกจากนี้ได้ประมาณห้าห้าเดือนกว่าๆจะหกเดือน
อืมแล้วได้ติดต่อทีมงานคนอื่นอยู่บ่พี่ๆคนอื่นอยู่บ่บ้านไม่แต่ใส่อีกคนอื่นอยู่บ่ได้ติดต่อกันอยู่บ่
คุยกับทัดอยู่ครับ
อ๋อตอนทัดแม่นบ่
ครับ
ทัดอยู่ไสล่ะตอนเนี้ยทัด
ทัดอยู่ชลบุรี
ทัดเดินดง อยากกลับมาอยู่บ่ล่ะทัดนั่น
บ่รู้คือกันนะ
อืม ทัดทัดตอนนั่นก็ออกไปคือกันเนาะค่ะเนาะน้องก็ไปไปเฮ็ดงาน ช่วงนั้นไอ้จอนนี่กับฟาร์มสเตย์ก็เริ่มปิดนะคะก็เลยไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันนี่ล่ะ อืมก็คือมาแต่เมื่อวานนี่แหละเนาะก็มาอยู่กับพี่โอเล่มาพักอยู่นี่โอ้โหบ่ได้ข้ามไป
มาเมื่อวาน
มารอบนี้อยู่ยาวเด้
ยาวยาว
เออ เอาสิมาเป็นนักร้องมาด้วยเนี่ย อาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ว่าก็ดีต้องต้องเสียงอย่างนี้นะต้องเสียงแบบอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ส่วนวุฒิจะ
ใช่ครับ
เออไม่ใช่ส่วนส่วนเจ้านี่สิสิเสียงแบบใด แบบร็อกใช่ไหมอันนี้คือมาสไตล์ร็อกใช่ไหม
ครับผม
เอ้าเจ้ามาออดิชั่นน้ำเขาบ่เขาเปิดออดิชั่นสี่สิบ
บ่ได้มาเลย
ใส่เส้นสายดิฮะเนี่ย
<laughs>
ใส่เส้นสายถือว่าเป็นเด็กเก้าเดีย เออใส่เส้นสายคิดว่าเป็นเด็กเก้านะคะ ติ้นเงินย่างมาอันนั้นผู้ใจจอยลิ้นนึกว่ามันยังตอกไปไหวอันองค์ปู่องค์ย่าได้เศร้าแท้ อะ ว่าไปไหวองค์ปู่องค์ย่าได้เศร้าแท้แท้แท้ๆแล้วแม่นโต้งขาล็อคนะคะ มาเยือนทุ่งนามือปราบอีกครั้งนะคะเขาจะมาในฐานะไหนต้องไปติดตามที่ช่องพี่จอนนี่มือปราบนะคะ เอามาเฉลยเบิร์ดเราม่อนว่างไหนเราม่อน
ม่อน ก็บอกว่า โอ้ยมาอยู่นำกันหลาย
อืม
อย่าไปเถอะ
มาหลายคนบัดนี้ก็สิดราม่าอยู่เด้บัดนี้ฟาร์มสเตย์ไอ้จอนนี่คนหลายบัดนี้ หลายคนได้บาดดีแต่ก็บ่เป็นหยังดอกนะคะเนาะก็ไอ้จอนนี่แล้วก็ตัดสินใจพิจารณาแล้วล่ะเนาะ
อบอุ่นคือเก่าครับ
จ้า ดะก็ย่างข้ามมามาทักมาทายกันเนาะคิดฮอด เอฟ ซี ก็ถามหาเรื่อยอยู่เด้
ครับ
เอฟ ซี ถามหาเรื่อยอยู่ว่าโต้งไปอยู่ทางใดจังใดเจลินคือบ่ไปทายโต้งแน่ เมื่อนั้นก็ตัดสินใจว่าที่เข้าไปได้เห็น พอดีเห็นคลิปของม่อนพี่เห็นคลิปของม่อนเว้าถึงโต้งแล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์นะนะเพิ่นอยากรู้ข่าวว่าให้ไปแน่นะ ก็เลยมานั่งคิดอีกเทื่อนึงถ้าเข้าไปนี่ถ้าไปทายไอ้จอนนี่ก็ที่ถือกระแสดราม่าอีกเพราะว่าจังไหนมันก็เครือข่ายเดียวกันจังซี่นะพี่ก็เลยโอ้บ่บ่ได้ไปก็เลยพอดีไปธุระนำนั่นแหละก็ที่บอกไปนั่นแหละ
ครับ
อืม จังใดแล้วอัน สิถามว่าไงแล้วเว้าฝากฝาก เอฟ ซี
ครับผม
ฝากว่าจังใดมารอบนี้
ผมกับฝาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี พี่ลิน เอฟ ซี พี่ปุ๊ก เอฟ ซี พี่จอนนี่ หรือ เอฟ ซี ของไผก็สร้างที่อยู่ใน เครือข่ายของพี่จอนนี่นะครับผม ฝากติดตาม พวกเฮานำ ฝากติดตาม โต้งขาล็อคนำ
อืม จังใดก็คือเก่าเนาะบ้านมาแต่ไสอีกก็รุ่นแรกเลยเด้ รุ่นรุ่นแรกที่พากันมาอยู่ฟังนี่มืดรุ่นแรกที่มาอยู่เราก็แบบว่าเรียกกระแสให้ทีมงานกันทุกคนเลยนะที่พี่ทายที่ช่องช่องลินนะคะที่เริ่มเริ่มมีกระแสนี่ก็มาจากอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ก่อนแล้วก็มาจาก น้องยูดานะคะแล้วก็มาจากน้องมิวแล้วก็ที่มาแบบแรงๆเลยก็ โต้งกับทีมงานมาแต่ไสอีกนี่แหละ ที่แบบว่าเดือนเดียวคนแบบว่าติดตามเพิ่มขึ้นประมาณเกือบสองหมื่นอ่ะ ติดตามนะค่ะ
ครับ
ถึงว่าตามด่าตามอย่างพวกเจ้าอะละ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นกับบางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็มีนะคะดราม่ามีทุกคน มีทุกคนนั่นแหละก็แล้วแต่ไผความคิดแต่ละคนเนาะบ่คือกัน
แม่น
บางคนก็ให้โอกาสบางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็โอ้ยพอแล้วพอแล้ว ก็ก็มี เป็นแนวนั้นไปเนาะ แต่มาอยู่รอบนี้ก็ ไอ้เจ้านี่ก็ เป็นคนตัดสินใจเองนะคะเด้อมันบ่คืออันรอบอาร์มเด้ อาร์มนั่นคนด่าพี่ย่างคักเลยเด้
บ่
อาร์มนั่นเขาก็เขาก็ทักมาถามอ่ะนะ พี่ก็ว่าก็ลองเข้ามาเองตี้ลองมาถามไอ้จอนนี่เบิ้งเจ้าสิอยู่หรือสิไปหรือว่าจังไดก็ลองมาถามไอ้จอนนี่เพราะว่าลินไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจนะคะ ถ้าสมมติว่าทักมา แล้วลินก็ตัดบทว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเลยเกิดว่าไอ้จอนนี่แล้ว คิดคนละอย่างกับลินก็เดี๋ยวก็สิว่าเขาบ่บอกเด้เนาะ
ครับ
มันก็หลายอย่าง เอาแล้วช่วงที่ออกจากลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่เฮ็ดหยังคะล่ะ
ไปเป็นนักเตะครับ
นักเตะ
ครับผม
เตะอีหยัง
เตะฝุ่น
<laughs> อ๋อไปเป็นนักเตะฝุ่นนะคะ
ครับ
ไปกินอยู่จังไดเตะฝุ่นนี่ไปอยู่จังไดกับหมู่ติหือจังได
ก็ รับจ็อบบ้าง
รับจ็อบอีหยังเฮ็ดหยัง
จ็อบเฮ็ดไฟบ้าง
อืมอ๋อต้องมีความรู้เรื่องเรื่องเฮ็ดไฟเดินไฟ อืม กับ
อดมื้อกินมื้อ
เออยังรักษาหุ่นเหมือนเดิมนะคะ
ประมาณ ครับผม
<laughs> รักษาหุ่นกินเยอะไม่ได้เห็นว่าลูกสาวพี่สิบแปดสิบแล้ว โอ้ยแก้มหอมกินหลายๆหุ่นแบบนี้แหละดีแล้วนะคะสาวๆเยอะ สาวๆชอบอยู่ ช่วงอยู่กับพี่จอนนี่นะหล่อทุกคนนะจะบอกให้นะ คือคือหลวงพ่อเนี่ยแหละ เขาใส่เขาใส่เขาเรียกว่าอะไรนะมียูนิฟอร์มนะคะ มียูนิฟอร์มหลวงพ่อนี่ก็หล่อเบิดแต่ว่าย้ำสึกออกมานี่ก็คนละอย่างเด้ แต่นี่คือทีมงานอยู่กับไอ้จอนนี่เนี่ยดูมีสง่าราศีทุกคนนะพี่จะบอกให้นะ อืม กับเข้ามานี่ก็สาวๆ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะก็คือสิดีใจเนาะบางคนที่ยังเชียร์อยู่
ครับ
แต่ว่ามารอบนี้เจ้าสิถึกหลายกว่าเก่าเด้
<coughs>
สิรับได้อยู่วะ แม่นว่าอาจารย์เอก <laughs> เอาอย่างต้องเจ้าเจ้าคิดว่าจังใดเจ้าก็จะเล่นแต่โทรศัพท์หลายเจ้าก็มาเข้าคลิปให้จากบาทแน่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ลิ้นคิดว่าลิ้นสิบ่ให้เงินเดือนยังตอกเด้อ เดี๋ยวนี้แล้วเฉยเมยย่างคักเลยเด้ว่าจะลิ้นถือโทรศัพท์อาจารย์เหน่งแม่นบ่ บ่ฮู้จักหน้าที่เจ้าของว่าตัวเองนี่เป็นดาราที่ช่องลิ้นนะ นี่เบิ่งนี่ขนาดนี้ยังบ่เซาอยู่เนี่ย อันนี้ให้ลิ้นเว้าคุยคนเดียวลิ้นก็บ่มีคำสิคุยเบิ่งดูล่ะนั่งเอาให้เจ้าสัมภาษณ์
สวัสดีครับ ผมยังต่อครับ
เออเอา เอฟ ซี ที่ได้เจ้าแทนโต่งบัดเนี่ยนั่งใกล้ๆนั่งไกลๆแล้วเนี่ย
เออ
เว้นระยะห่างทางสังคมหน่อยนึงเออ เอาสอนแล้วให้จากสองนาทีดู
ไอ้ถามเนี่ย
อืม
ครับได้
ที่ที่มานี่ หาอัน หาลูกพี่จอนนี่คือว่าอย่างว่าเป็นนักร้องแม่นบ่
อยากเป็นครับ
เคยคุยกับเราหรือยัง
บ่ทันได้คุยเป็นจริงเป็นจังเป็น
อ่า
ลักษณะแบบ เอาว่า บ่ทันได้คุยแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะอ้ายแต่ว่าเคย
อ่า
เกริ่นเกริ่นเคยอันนี้
ก็ลอง เวลาเราอารมณ์ดีๆ
แม่นครับ
จังย่างเขาไปคุยกับเรา
อืม
ครับ
เพื่อเราให้โอกาส
ครับ
กับบ่แน่คือกัน
อืม
มันอยู่ที่วาสนาหรือว่าอิหยังของคนเฮา
ครับ
อืม
เพิ่นอาจจะให้โอกาสเฮาก็ได้
ครับ
แต่ลองลองเบิ่ง
ครับผม
ยามเพิ่นอันว่าง คือจังไอ้ไอ้จอนนี่แล้วว่างจังซี่เฮาจังคอยเข้าไปคุยกับเรา
ครับ
อืม
ว่าเราสิ ให้โอกาสบ่หรือจังได
ครับ
เพราะผู้อื่นเพิ่นก็ยังให้โอกาสอยู่มาก
อืม
อิหยัง หลายๆอย่างที่เราก็เปิดโอกาสให้
เว้าดังๆเว้าดังๆแน่จ้าในห้างจ้า
น้องนุ่ง
อุ้ยเอาซี่เนี่ยลิ้นเห็นในห้างกับ น้องโต้งนี่หุ่นใกล้เคียงกันเลยเอาซี่บ่ เดี๋ยวถ้าสมมติโต้งมาอยู่กับพี่จอนนี่แล้วจะขอมา featuring เพลงกับในห้างเพราะว่าหุ่นคือกัน ในห้างแล้วกำลังเสียเพลงหัวใจมาเทินกระสอบแล้วให้โต้งนะมาทำแบบว่าให้โต้งเขียนเพลงนะให้มาเป็นแบบบทร็อกในเพลงนี้
ได้ครับ
ให้มันเป็นท่อนท่อนร็อกท่อนฮุกนะ
อ่า
เอามาร่องคู่กันกับนี่
อ่า
ในห้างยังต๊อกอู้หุ่นเหมือนกันเลยอ่ะเอาพวกเจ้ายืนดูยืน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 ข้างกันดู เออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแล้วหน้าปกนะคะโอ้ โอ้เจ้าเตี้ยกว่าเราหน่อยนึงอยู่ตรงใส่รองเท้าส้นสูงอย่างน้อยอยู่เด้
แม่ พอผมเสียเพราะมัน
<laughs> ต้องสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกพี่
โหน่ะ
เจ้าสูงเท่าไหร่
ผม แค่ร้อยหกสิบเก้านะ
อ๋อเออหุ่นดีอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งไกลๆก็เบิ่งคือหุ่นดีอยู่ค่ะ เอาค่ะก็ ให้น้องๆเขาไปหาไอ้จอนนี่คือเก่าล่ะพักผ่อนนะคะเด้อแล้วลิ้นก็ฝากกับติดตามแล้วก็ไปเบิ่งได้ทั้งช่องไอ้จอนนี่แล้วสิว่าจังไดเนาะเพราะว่าลิ้นก็
อ่ะ
ว่าอยากไปทำอีหยังไรก็นี่ เนาะ เพราะว่า ไอ้จอนนี่ก็ตัดสินใจรับเข้ามาก็ลองไปถ่าเบิ่งลิ้นสิล้อให้คลิปเราลงก่อนผู้หลานลิ้นจังสิลง ลิ้นรู้มารยาทอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> รู้มารยาทอยู่เด้อจ้ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนก็ยินดีต้อนรับโต้งนะคะกลับเข้ามานะคะที่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ